อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อยู่กลางแมป
เฮ้ยใช่ด้วย
คืออะไร
ใช่เฉย
เกชาอยู่สุสานวิ่งไปมุมสุสานวิ่งไปบ้าน
คืออะไรอ่ะหนูนะ
อยู่กลางแมป
ริมวิ่งจัดการ
เกอิชาไปบ้านริมเหรอ
มันคือหอยแครง
หอยแครง
หอยแครงก็จะไปหอยเอ้ยโดน
หิวเลยอ่ะอยากกินแหละ
อุ้ย
รถไฟชนหอย
อุ้ยอยู่เกอิชา
แย่แล้ว จูจูชี
นกยังไม่มาครับ
จูชีจะโดน
หอยแครงมีลิ้นด้วยเหรอไอ้มีลิ้นด้วยเหรอวะ
หอยแครงมีลิ้นแย่แล้วเกอิชา
อ้าวจูชี
ปลาผีเสื้อ
จู จูจูชี
เอาว่ะโดนพี่อนากดสเปรย์ย้อนกลับ
ฮะ
เซตคิวหลงว่ะ
ต้องสเปคนกแล้วปะเนี่ย
มันขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ
ยังไม่ต้องยังไม่ต้อง
นี่มันเครื่องโนนิโน่
เอาว่ะโดนพี่อนาจุกยับอ่ะ
อุ้ยโดนแล้วสเปคหน่อยสเปคที ไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
โอ้โหตีไม่โดนด้วยครับวัยรุ่น
เออได้แล้วทำไงต่อ มีคนเล่นจงหลีอ่ะ
เอ้ยทองกดด้วยใช่
เสียงแบบโคตรดังอ่ะ เฮ้ยฟาพูล่าด้วยจูจูชี
จะดูหอกเขาเวลาหอกปักหุกหอกอะไร
มือก็ กลางๆครับ ก็พยายามกดน้อยลง้
โอ
ไกลเนาะ
ผมก็เข้าได้อยู่
อีกแล้ว ชอบโดนล้วงไม้ทุกครั้งเลยอ่ะ
พี่อะใกล้พี่ใกล้พี่อยู่ตรง
ให้พี่บอยเข้าก่อนก็ได้เดี๋ยวผม
ใต้ดิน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 เอ้ยไม่ใต้ดินว่ะ
โอชิตวัตฟักเกอร์
เข้ารอบสองดีกว่า วิ
มันล็อกก็ดีพี่ไม่มีนกด้วยแต่ก็ได้อะแต่ต้องช่วยเลยไม่ล็อก
น้ำหอมหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมไปช้อนหลบ
โอ้โหโซนโคตรไกลเลยอะแอร์ไม่สามารถว่ะ
ได้
พี่ช่วยช่วยช่วยพี่ช่วยให้พี่
เกินไปอ่ะมัน
พี่เฟกไปเหรอ
ช่วยให้
เกินไป
วิแม่งออกมาไกลจริง
มันจะเอาจนล้มเลยปะเนี่ย
เฮ้ยมันออกมาเอาตายเลย
มันบอกอุ้ยเอาอ่ะ
โอ้โห
ไอ้กี่ช่วยได้ปะน่ะไม่ได้ใช่ไหม
ได้ เดี๋ยวผมตีให้ทีหนึ่ง
โอ้ยมีคนอุ้ยมีคนบินมา
ไป
ถ้าไม่บินไม่ทันเลยเรารู้ปะ
เอ thank you
มันกระทืบบอลผมแล้วหนึ่ง
นั่นดิ
ไม่บินนี่ตายแล้วเนี่ยหมายถึงว่าถ้าพี่ไม่บินมา
มันน่าจะเทเลกลับป่ะวะ
กลับไปหาพี่โยนากลับไปหาพี่โยนาออกกลางแมปนะออกกลางแมปวน
ตายนะ เข้าสุสานไปเข้าสุสานไปเข้าสุสาน
มันมากลางแมปมันมาจากทางกลางแมป
แอร์ไปก่อนก็ได้
อุ้ย
ไปก่อนก็ได้
เนี่ยตายโอ้โหจะขึ้นในนี่จะขึ้นรถ
รีบปั่นรีบปั่นเดี๋ยวผมรอแฟมรอบสองให้นั่งไปก่อน
หนูนาวิ่งไปหาฮันเตอร์น่าสงสาร
รีบปั่นรีบปั่น
ใช่
ตรงนี้เสร็จ
ขึ้นรถไม่ทัน
โหแม่งเห็น
เครื่องก็กลายเป็น
น่ะเศร้า
ผมด้วย
สองเครื่อง
จัด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้า
ได้เราต้องเข้า
คนที่แบบ
เดี๋ยวผมเล่นเองเดี๋ยวผมเล่นเอง
สุสานเข้าสุสานมันจะรอด
เฮ้ยมันจะปาเข้ามาในตึกเลยแม่งจะโชว์เลย
คนไม่พยายามจะขึ้น ขั้นต่ำ
ใช่มันจะโชว์ปลา
โทปาว่ะ
เอาอ่ะ
เฮ้ยโชว์ร้อยว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เออโชว์ลอยเลย
โชว์ลอยเฉย
โคตรล้ำอะครับพี่น้อง
ล้ำจัดนะครับ พี่นาไปหนีไป
<laughs>
ไม่มีของเล่นแล้วอ่ะ
วิ่งไปวิ่งเข้าไปในสุสาน
เราเคลียร์ให้ได้สองเครื่องอะ
อ๋อ ตัวนี้มันเรื่องเอาเรื่องอยู่ พี่นาเข้าไป
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ในมุมแมปเลยมันจะซัดผมล้ม เข้าไปในมุมแมปแล้วหายซ่อนรอยเท้าไว้ได้
ได้ เป็นไง
มันปาผีเสื้อหายอยู่ เจอปะ
เจอ เกินเหตุมาก
มีเครื่องค้างบนตึกกับกลางแมป
พี่ปั่นเกกา
กลางแมปเสร็จแล้วบนตึกกำลังปั่นอยู่ขาดอีกหนึ่งเครื่องร้อยอ่ะ
ตาย
ตรงไหนอะ
พี่บอกแล้ว
ตรง
พี่
เกอิชา
หน้าต่าง
นาคารเดี๋ยวผมตีหลุดปุ๊บเอ้ยไม่หลุดว่ะแย่ละ
หน้าต่างสุสาน
ไม่นะ
พี่นาครบไว้นะ
โอชาด้วย
ถ้าผมตีหลุดพี่นาเข้าวันนี้นะเข้าหน้าต่างนะ
ได้ ไอ้กี่ระวังนะ
พี่เฟสต้องปั่นสองเครื่องว่ะ
ใช่
อุ้ย
จูจูชี
หวาดเสียว ไอ้กี่ระวัง
ได้ พี่ครบเท่าไหร่แล้วอ่ะ
พี่โอ้ช้าสุด
เฮ้ยแม่งตีถึงเฉยไม่น่าถึงอ่ะ
ไม่สามารถแล้ววะ
โอ้ ตายกันหมดทับแฟมหมด
รอให้อีกช็อตหนึ่ง
ตายมันเราตายละ
ๆไม่ได
ขาดเครื่องห้นึ่งต้องปั่นอีกเครื่องหนึ่ง
ลาก่อนทุกคน
เดี๋ยวพี่ไปปั่นเครื่องแล้วกัน
เอาอะ
ปั่นเลยปั่นเลยเครื่องบนตึก
ว่า
เครื่อง
เสร็จยังอ่ะ
ลูกเรือ
ร้อยอะครับ บนเสร็จหมดแล้ว
บนเสร็จแล้วใช่ป่ะเหลือตรงกลาง
กลางก็เสร็จแล้ว
มีเครื่องค้างตรงหลุมสุสานเอ้ยไม่ใช่ค้างมีเครื่องเฉย
พี่ช่วยไอกี
ๆได้มันนั่งตรงหน้าถนนแหละ เมื่อกี้ไม่น่าโดนนะแม่งตีถึงเฉยอย่างเซ็ง
พี่เฟยรู้ไหมอะไร
ดูฮะถูกไหนแป๊บนึง
เราว่า อันนี้ไม่ค่อยเท่ากัน
เฮ้ยมันไปโซนนู่นเลยว่ะ
เอชาย่าน
ช่วงเท่าไหร่แล้ววะ
20เอง
ดึงเฟสสองก็ได้
เป็นสองเหรอ
บินอยู่
มันได้โซนไกลเนี่ยแล้วผมดึงไม่ได้
อ๋อเหลือฉันอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
มันลำบาก
ออกเลย
เนี่ยผมกำลัง
อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
มันโดดมาสับใส่มันทำเป็นโชว์ช่ำเกอิชา
โมโหว่ะ โมโหจัดอะ โมโหเกินโมโหเกินโมโหเกิน
มันทำเป็นโซนช่ำอย่างนั้นน่ะเหรอ
50
ยากนะเนี่ย ยังเหลือเวลา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่หาท่อให้
เครื่องเหลือตั้งเยอะพี่เฟรด
อะไรเป็นอะไรคะคุณเป็นอะไรคะคุณอะไรของคุณ
70ตั้งแต่ฮิวอะอ๋อเทเลมไล่ผม
เทเข้าเครื่องว่ะพี่เฟรดมานี่มา
สุสานไปสุสานปั่นเลยปั่นเลยไอ้กีปั่นเลยเดี๋ยวพี่บอยตาย
เครื่องผม70นะ
อ่า
ผมยังนั่งได้อีกนะ
พี่เฟรดปั่นพี่เฟรดปั่น
ใช่ปั่นเนี่ยเขากำลังเครื่องจับ
เครื่องมุมแอบก็จะเสร็จนะเนี่ย
ไม่เหนื่อย
เครื่องสุสานเท่าไหร่อ่ะ
สุสานเพิ่งเริ่ม ไอ้กีรอช่วยอ่ะสบายสบายเขาเทเลคุณอ่ะ
หลุมกลางแมปอะ
แต่ผมล้มผมก็ตายเหมือนกันแหละมันไกลเครื่องมากแค่ไหนพี่บอย
ก็ระดับหนึ่ง
ผมกำลังจะเข้าเครื่องพี่บอย
มีเครื่องแบบแอร์กิเมื่อกี้เสียงดังมากอะ
เออไปเขาเข้าสิ
หรอ
อืม
แย่ละมันใกล้อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่มุมแมปเครื่องบ้านริมบ้านริม
ตรงทีละ
เดี๋ยวผมรอดึงปกติแล้วกัน
เครื่องโม่ 70อ่ะ
ชัวร์กว่า เอ้ยมันไปหา
อันนั้น60
มันอุ้ม
มันอุ้มมันอุ้ม
เหลี่ยมนี้ตียากว่ะ
อุ้มนั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดึงปกติดีกว่า
มันอุ้ม
เฮ้ยมองว่ะบินมอง
ลอยตัวว่ะ
มันอุ้มเลย
บินไป
เฮ้ยไป
มันไปเลยมันไป
นู่นแล้วว่ะ
สุสานไปสุสาน
เลยมันไปเลยไปเลยมันไปเลยมันไปเลย
ไปสุสาน
มันไปซับที่เฟสว่ะ
ก็ให้มันมาก็ให้มันมา
ให้มันมา
แอร์ต้องไป standby ตรงนู้นแหละไม่งั้นดึงยาก
ได้
tele อีกทีพี่ก็ยังเล่นได้
มันไม่น่าเทได้นะ
เทไปแล้วเอ้ยแต่มันเทได้อยู่นะแค่มาแล้วว่ะเครื่องตอนนี้90อ่ะถ้าไม่เทมันเทไปดิ
อุ้มอุ้ม
ไอกีวาง ตรงไปทางไอกีเลยอ่ะ
80
ตอนตีปิวไอกีตอนตี
88
เออ
ปิว
90 95
เอาไอ
99
ติดเลย
เจ็ด
เออให้มันโดนให้มันโดน
มันมีล็อกคนมันรู้ว่าเราเปิด
มันมาประตูมันมา
มัน
แอ
ประตู
เอาหนูนาไอ้มันเอาไอกีมันเอาไอกี
ร์กิตามแอร์กิ ตามแอร์ตามแอร์หลุมกลาง
ใช่ตามผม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 เปิดสุสานให้หน่อยดิชิบหายแล้วติดแล้ววะ
map แอร์กิ
โอ้แม่งติดเฉย
เดินขึ้นตามขึ้นตามลงตรงกลางลงตรงกลาง
ได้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 
สุสานยังไม่เสร็จนะ20 3
กำลังวนกำลังวนกำลังวน
ตามตามขึ้นตามขึ้นตาม
ประมาณ 20วิอ่ะ20 วิเปิดเสร็จ
มันติดมันติด โดดโดดโดด
10สุสานเปิดเสร็จแล้ว
เออ
สุสานเสร็จแล้ว
ไปแล้วกี้กี้
โดด ไป
เออ
เฮ้ยมันเทดัก
หลุมกลาง map แอร์กี้หลุมกลาง map
ได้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 หลุมกลาง map หลุมกลาง map
ว่า
เออให้มันรู้ซะบ้าง
นั่นแหละนั่นแหละเปิดแล้ว
ให้มันรู้ซะบ้าง
ไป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 
ไอ้เกอิชามันโชว์ช้ำ
โอเกชา
เอาอ่ะ
บอยบินว่ะมันทำเป็นโชว์แบบบินปลาผีเสื้อว่ะ
เอาอ่ะ
โบยบินว่ะโบยบินว่ะโค้ชเขาชอบว่ะ
เออรู้ซะบ้าง
โบยบินว่ะ
บอยบิน
แกคิดว่าแกจับฉันได้แล้วจับคนอื่นได้อย่างนั้นน่ะเหรอ
เสร็จแล้ว
ใช่
เกชามั้ง
ผมเกิดบ้านริม
ที่เกิดเครื่องโง่อะ
เกิดเกชาคาราเทีย
กำลังไปสุสาน
มาประตูแมวอ่ะประตูแมวน่าจะโดน
ว้าว
กลางแมป กาลาเทีย มาหาผมแล้ว
น่ากลัวจุง
ผมกำลังปีนตรงไม้เครื่องโง่เพื่อวน
ได้ยินสุสานนะ
โอ้ยโดนลูกปั้นกระเทงหนึ่งทีตามมุม ตามผม สุดจัด
นาตัวนี้ว่าเป็นเบ้า
หมาเหรออูฐอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
ยูนิคอร์น
เอ๊ะมาตอบถูกด้วย
อะไรวะโดนลูกปั้นเฉยเลยไม่น่าโดนหรอครับ
พี่ว่าอันสันแน่เลยว่ะ
ในเวลาอันสัน
ยูนิ
อันสันแน่บอกเลย
มันยังไม่บิงมันยังไม่บิง
บริงบริง เขาต้องบริงแล้วจังหวะเนี้ย
อะไรอ่ะ ม้าได้เหรอ
ยูนิคอร์นด้วยถูกแล้วมีเขา
ทำไมเขียนไม่ถูกอ่ะ
ในเวลาอันสันบอกว่าปีเปอร์ปีเปอร์เรียบร้อย ขึ้นบ้านริมแล้วครับ
ยูนิคอร์นเขียนยากนะ
โอ้ยลูกปั้นกระเทศ
ยูนิคอร์นเขียนไงวะ
<laughs> ยูนิคอนคอนนี่
ดักแอบ
มันดักมันดักเห็นละ
รอเรือ รอเรือแล้วก็ไอ้นี่
เออ
อะไรวะ
ผมฉีก
โอ้ยวาง
อะไรนะ
กลับไปแล้วน่าจะไล่พี่บอยต่อปะ
กำลังเขียนอย่างยากเลย
คิดว่าใช่
คอนเกือบถูกแล้วคอนต้นรอเรือกะลัน
ผมได้ passive วิ่งไวแบบฉีกมานี่เลย
พอนอรอเรือกระลันอีกเหรอ
ใช่ไม่มีคำว่ามานะไม่มีคำว่ามา
เฮ้ยรถไฟโอ้โห
มาไม่มี
เรียบร้อยรถไฟแม่งแกง
รถไฟแกงรถไฟชนเหรอ
โอ้โหอะไรเนี่ย
มองหลังรถไฟแกง
ยากจัด
รถไฟชน ไม่มีใครตอบถูก
โอ้ย
อันสันนี่
เลย
ปั่นมุมสุสานอยู่นะ
เราเจ็บกันหมดทั้งห้อง
อันสัน
แอคอยู่ไหนอ่ะ
บอกเลยว่าอันสันแน่
อยู่ตรงใกล้ๆเครื่องโง่อะตรงหลุมอะ ตรงเครื่องหลุมเครื่องโง่
เดี๋ยวพี่ไปฮิวให้นะ
หัวลำโพง
โคตรไกลยังไงนะ
ดึงถึงรอบของจูจูชี
อ้าว
คือตูชีว่ะ
ไหนเนี่ยเอ้ยแอกกี้แอกกี้เดินสวนพี่
งง งงเลยงงเลย
ไม่ผมไม่ได้เดินสวนผมอยู่เฉย
อ่ะใครเดินเมื่อกี้
ต่อปิปเปอร์
ๆใช่มันกระเทียมปิปเปอร์
ไหนแอกกี้เนี่ยอยู่หลุมเนี่ย
มาเจอมาตรงเครื่องมาตรงเครื่องเดินเข้ามาในกลางเมือง ผม
ไหนวะ
มีปั้นขายแล้ว
เจอคนขายของเล่นฮิวให้อยู่
อ่ะโอเคงั้นฮิวเลย
นี่ไงกดข้อความอยู่
บ้าบอโอ้โหอยู่โออยู่ฝั่งนู้นโอเค
พี่เฟยก็คือไม่ปั่นแล้ววาดรูปเล่น
ฉันน่ะรู้ตั้งนานแล้วว่าเธอ
มาปั่นเครื่องละ
<laughs>
เนี่ยนะจะตีฉัน
อืม เอาอะ พี่อยู่กลางแมปอะเครื่องกลางแมปอะแอกิ
พี่บอยอยู่ตรงนั้นไปผมจะลองเสนอหน้า
เผื่ออยากมาฮิวติ่ง เอาว่า
เฮ้ย
แย่แล้ว
เอา
controller มันหลุด controller มันหลุดแป๊บนึง
มันจะซัดผม มันจะทำให้ผมจิบลูกปั้นหนึ่งทีแล้วก็ตีล้ม
ไม่เป็นไรมีคนรอซ้อนอยู่ แอบไว้แอบไว้แอบไว้
ครบเท่าไหร่แล้วอะ
90 9
มาเดี๋ยวแตะให้
5
ซ้อนใช่ไหม
โอเค
ป่ะ คนไขฝันคานออกมาพี่เพชรคานออกมา
มา ตับว่ะ
วิ่ง
มีเครื่องบ้านริมคาไว้อยู่ด้วย
ได้เดี๋ยวไปเก็บบ้านริมให้นะ
อุ้ย
อีกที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 
พี่บอยเราอยู่กลางแมปอะ
พี่เฟรดคานมาตรงผมคานมาตรงซอยเลย
บ้านใหญ่อะ
คานมาตรงซอยเลย
พี่บอยมาอยู่บ้านใหญ่ก็ได้มา
ผมอยู่บ้านเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เก๊
มาช่วยด้วย
ไหนเนี่ย
โอ้ยลูกปันแม่งกระเทกแน่
พี่บอยอยู่ไหนเนี่ย
ตรงขวาเครื่องเสร็จ
เราจะละอยู่นี่อยู่นั่นแหละ
พี่เฟรดโดนแล้ว
แต่พี่ทำไมต้องเป็นพี่วะ
พี่เฟรดวิ่งมาไงเลยโดน
ทำไมต้องเป็นฉัน
วิ่งเล่นวางของ
วิ่งเล่นวางของ
เอาอะ
มาอุ้มผมเป็นคนปะเนี่ย
ทำไมต้องเป็นฉัน
อุ้มส่งเลยปะล่ะ เอออุ้มส่งมาเลย อุ้มตีพี่บอยวะ
อยู่นามาเร็วอยู่นา
ได้กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
ให้พี่บอยช่วยแอร์กีไป
ดูนะ
มันปักใส่พี่เฟส
ช่วยก่อน
โอ้โห
ฮิวนะฮิวฮิว
กลับมาละ
โดนนกยังไงให้โดนช้อนแกง
หลุมอยู่ตรงนี้นี่หว่า แย่แล้วเราตายกันหมด
ไอ้หลุมอยู่เครื่องโง่
เครื่องไม่เดิน
ไม่ตาย
พี่ยังไม่ได้นั่ง มันกลับไปเอา
กลับไปเอาหมอกับพี่เฟส
เอาอะ
ขึ้นมาบนบ้านแบบว่าพี่บอย
พี่ล้มตรงนี้เลย
โอ๊ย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 โทษโทษ
ไม่เป็นไรข้ามไปทีละเอ้าพี่ต่อว่ะอยู่นาไปฮิวเอ้า
แย่แล้วผมจะรีบปั่นเครื่องแล้วไม่งั้นไม่ทัน
มีเครื่องโง่อะ
จริงๆมันคือเครื่องค้างบ้านริมอ่ะ
เครื่องค้างบ้านริม
กับเครื่องที่ล้มกันตรงนั้นอ่ะ
มันยัดไม้หลอดเลยอะคนเนี้ย
เครื่องพี่บอยค้างเยอะปะ
โอ้ยมันยัดไม้ตลอดเลย
พี่บอลรู้เองได้ปะ
ได้ดิ
อย่าให้พี่หนูนาดึงพี่เฟส ต้องฮิวเต็มแล้วเข้าไป้ดึงอ่ะ
ยัดไม
ง่าย
มันยัดไม้ตลอดเลยคนนี้จำไว้เลยนะมันไม่กลัวไม้
มันเห็นผู้อย่างรู้ด้วย
ไม่มีท้ายนะ
ผมต้องรีบเอาเครื่องนี้ให้เสร็จจะได้ไปช่วยได้
โอ๊ยหืม
สวยมาก
บังให้ได้บังให้ได้
บล็อกตายบล็อกตาย
บล็อกตายบล็อกตาย
ไปไป
เฮ้ยอยู่ไหน
กดผิดกดผิด
มันตีอยู่นะแท้
พี่เฟสหนีไป
พี่เพจหนีไปพี่เพจหนีไป
มันตีอยู่
ตามพี่เพจตามพี่เพจ
เครื่องพี่ติดได้แอร์มาติดเลย
ใช่พี่ของผม80พี่บอยติดไปก่อนเลย99 พี่เฟส
พี่เพจสู้
ไป
เจ็ด
ตาแดงตาแดง
แดงแป๊บกำลังเปิดตรงสุสาน
แดงจะไว้ใจมิกา ตาแดงแดงจะไว้ใจ
เทไปโรงเรียนมาสุสานมาสุสานวิ่งมาสุสานให้หมด
เอาว่ะ
มันเทไปโรงเรียน
เจอใครอ่ะ
ตาแดงแดงจะไว้ใจ
เจอใคร
เจอฉัน
มาสุสานให้ได้พี่อยู่นะให้ล้มตรงนี้ช่วยได้
ใช่ วิ่งตรง
มันปักมาเฉยๆแต่มันทำอะไรไม่ได้
ผมอยู่เครื่องโง่อะ
เอาทุกคนรอดหมดเลยพี่เฟรนมาให้พี่บอยลงหลุม
ๆใช่
ได้ มี quest โดดหน้าต่างอ่ะเลยเจ็ดเจออีก5 วิ 3
รอดแล้วรอดแล้ว โดนช้อนนะ
2
เอามาโดนชนแกงเหรอเออโดนช้อนหนึ่งทีว่ะ
เออปิวเลย
โดนปะเนี่ยมีใครโดนช้อนไหม
ไม่มี
มีฮันโดนช้อน
มีเราเลยแหละเราโดนเราโดนเราโดน
มีพี่เฟสเอ้าพี่เฟสทำไมยังกลับมาตรงนี้อีก
พี่ทำ quest พี่ทำ quest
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 วิ่งฝ่าไป
ว่ะมี
ค่ะ
ประตู
คนหิว quest หนึ่งคน
ถ้าพี่เฟสเห็นอยู่ประตูตั้งนานแล้ววิ่งกลับมาทำ quest
ฉันทำ quest ฉันทำ quest ย
ตาย
อยู่ไหนกันน่ะ
พี่เฟรดตายคนเดียว เอาว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะมีนกว่ะ
เอาว่ะมีนกว่ะ เฮ้ยกระโดดกระโดดบินกระโดดบิน
เอาว่ะ เจ้า
เอาว่ะ
เออ
รอดเฉย ไม่มีบินนะ
เออเอาว่ะเขาเคยรอดด้วยว่ะอุณาเปล่าพี่ให้
เอ้ย
ตายตายลูกปั้นกระเทกแน่ เออได้ออกสักที
เย้ quest ผ่านเว้ย
เอาอะ
สนจัด
quest ผ่านเช่นกัน
แต่ละ
ใช่ quest โดดหน้าต่างผ่าน
นอนให้
เอ้ย
หน้าต่างแล้วก็
นอนให้
มีคน
มี
รถครับ
นอนรออ่ะ มีคนบอกว่าเมื่อ
คนนอนรอ
รถมาแล้ว
ไหร่จะมาสักที
มีคนนอนรอว่ะ
อืม
ต่อดีกว่า
โดนรถไฟชนหน่อยดิสักหนึ่งที
รถไฟชนสักทีหนึ่งเดี๋ยวมา
ต้องมารูปไปแอร์กี่ต้องมารูปแล้ว
วันโลกเหรอ
รอดด้วยแฮะ
เออรอดเฉย
ใครเห็นก็ว่าตายอย่างเงี้ยเมื่อกี้